ตอนนี้เราก็ถักขอบหมวกได้จนครบ10แถวแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้ในส่วนของความยาวประมาณ5เซนนะคะ
รถรับส่งสนามบินเพียง
ต่อไป เราจะมาขึ้นในส่วนของตัวหมวกกันนะคะ
สนใจสอบถามโทร 094 697
ในส่วนของตัวหมวกเราจะใช้การถักนิดอย่างเดียวนะคะ ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ
ความฝันที่เป็นจริง 3 วัน 2 คืนบินคาเฟ่กรุงเทพฮ่องกงไหว้พระขอพรแก้ปีชงวัดแชกงหมิวชมวิวฮ่องกงที่เขาวิกตอเรียกินนอนบนเรือสำราญหรูลำใหม่ล่าสุดจากฝูงเรือ
เราใช้การถักนิดไป ทั้งหมด30แถวนะคะสำหรับตัวหมวก
165 9949 ปิดเทอมนี้ไปเล่นหิมะและเที่ยวช็อปกันที่ฮอกไกโดเดินทาง 22-27 มีนาคม 6 วัน 4 คืนบินการบินไทยเที่ยวแบบเจาะลึกตามสไตล์รายการโลกใบใหม่ชมนกเพนกวินเดินพาเหรดภูเขานรกจิโกคุดานินั่งกระเช้าสู่
แค่เดินชมนะ ก็เพลินแล้วครับ เพราะว่าที่นี่ถือว่าคลาสสิกมาก มีรูปแบบมีหลากหลายมากๆครับ พวกกรอบดนตรีทั้งหลายนะครับ ก็พูดได้ถึงเรื่องของความเป็นศิลปะก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาช่างประดิษฐ์ประดอย ช่างคิด แล้วก็เลือกหารูปแบบต่างๆ มาแบบเป็นร้อยๆพันๆชนิดเลยครับ สามารถที่จะเลือกชมตามความชอบ ใครชอบนกฮูกใครชอบแมว ใครชอบอะไรโอ้ยมีมากมายฮะ เดินชมกันเป็นชั่วโมงก็ไม่ครบ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว มีชั้น2มีชั้น3อีก ไม่ต่างจากเป็นแกลเลอรี่ศิลปะเลยนะครับ ไปเดินชมกันครับ
อันนี้เราถักนิดตลอดทั้งแถวนะคะ ได้มา1แถวแล้วนะคะ ให้เราถักเพิ่มไปอีก29แถวนะคะ
บอกให้เลยว่า
เพื่อทำเป็นตัวหมวกนะคะ
ไม่เหมือน นะครับ เนื้อมันจะ นิ่ม ฉ่ำเดี๋ยวลองดู แค่เอาลิ้นดุนน่ะ น้ำ
ตอนนี้เราถักมาได้จนครบ30แถวแล้วนะคะ ตั้งแต่ขอบหมวกขึ้นมา เราถักขึ้นมาได้จนถึง30แถวแล้วนะคะ ความยาว ความสูง จะอยู่ประมาณ13เซนนะคะ จากขอบหมวกขึ้นไป จะอยู่ประมาณ13เซนแต่ถ้ารวมฐานด้วย ถ้ารวมในส่วนของขอบหมวกด้วยจะอยู่ที่17เซนนะคะ ทีนี้ต่อไป เราก็จะมาในส่วนของ การถักลดห่วงนะคะเพื่อทำเป็นตัวหมวก เดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อไปนะคะ